ชอบเล่นฟุตบอลนู้ ฟุตบอลทีมชาตินะคะเนี่ย นักเตะทีมชาติใช่ไหมคะลูก สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ My Ubon Family นะคะแซนดี้กับบล็อกค่ะ อันนี้ลูกสาวแซนดี้ วันนี้น้องบล็อก มาทักทายทุกคน วันนี้ขอเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ1วันนะครับ แต่วันนี้น้องบล็อกมาเล่นฟุตบอลให้เพื่อนๆดู น้องบล็อกชอบเล่นฟุตบอลนะคะ แล้วก็ชอบเล่นก้อนหินด้วยเนาะ น้องแซนดี้ น้องแซนดี้เป็นผู้หญิง น้องแซนดี้ไม่ค่อยเล่นนะคะ แค่มารายงานตัวให้ทุกคนดูเฉยๆ ใช่ไหมคะ นี่พี่บล็อก พี่บล็อกลูกบอลพี่บล็อกอยู่ไหนครับ พี่บล็อกโชว์เล่นฟุตบอลเป็นนักฟุตบอลทีมชาติให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ใช่ไหมลูก เร็วลูก โชว์เล่นฟุตบอลนู้ ฟุตบอลทีมชาตินะคะเนี่ย นักเตะทีมชาติใช่ไหมคะลูก เป็นนักเตะทีมชาติหรือว่า ขุดหลุมหลบภัยอีกครับเนี่ยฮะ ฮัลโหลคะ พี่บล็อก นักเตะทีมชาติเหรอครับลูก ไหนเตะฟุตบอลให้เพื่อนๆดูหน่อยสิครับ อ่ะแซนดี้ ผมทำอะไรตรงนี้ลูก อยู่ข้างหลังมามีเนี่ย แซนดี้รายงานตัวค่ะทุกคน ใช่ไหมลูก แซนดี้ก็มารายงานตัว ไม่เห็นหน้าหลายวันนะคะแซนดี้ก็เลยมารายงานตัวเหมือนกัน ไปแล้วค่ะ ไปทางโน้นแล้ว ส่วนพี่บ๊อก หนูเลิกเล่นฟุตบอลแล้วเหรอครับลูก พี่บ๊อก ใช่ ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับว่าหนูเตะฟุตบอลเก่งแค่ไหน นี่ลูก โชว์เล่นฟุตบอลครับ เล่นฟุตบอลหรือเล่นก้อนหินกันแน่ครับนี่ลูก หนูเป็นนักเตะทีมชาติไทยนะครับ ใช่ไหมลูก โชว์มุมกว้างให้เพื่อนๆดูใช่ไหมครับนี่ มันเตะฟุตบอลหรือทำอะไรนี่ลูก นักเตะทีมชาติเนี่ย ใช่ไหมครับ ไหนแล้วครับ พี่บอกไหนละ จมูกเปื้อนหมดละ จมูกเปื้อนหมดแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวขอตัวเล่นฟุตบอลกับก้อนหินกันนะครับ ส่วนน้องลักกี้ วันนี้ก็มาอยู่สวนหลังบ้านอีกแล้วนะคะทุกคน มาแอบดูผีเสื้อค่ะวันนี้ แล้วก็มาแอบดูนก ใช่ไหมลูก หนูนั่งตั้งนานอีกแล้วค่ะ พอมามีถ่ายวิดีโอปั๊บ หนูเดินหนีเฉยเลย ใช่ไหมคะลูก ลักกี้ ลักกี้หนูได้นกกี่ตัวลูก แล้วได้ผีเสื้อกี่ตัวคะลูก หึ ลักกี้ ลักกี้แมวขี้เซาใช่ไหมลูกฉายาของหนูน่ะ นอนตลอดเลยเมื่อกี้ก็ง่วงนะคะ พอมามีเดินมาหลังบ้านถ่ายวิดีโอปั๊บ น้องลักกี้ก็เดินเฉยเลยค่ะ โน่น พี่ชายกับพี่สาวมาละ มาแอบดูข้างบ้านแล้วนะ มาแอบดูน้อง เมื่อกี้ยังเล่นฟุตบอล พี่แซนดี้ก็เป็นการ์ดหน้าบ้านอยู่เมื่อกี้นะคะ เอ้า หนูทำอะไรลูก ไหนให้มามี่ดูสิ แล้วหนูจิ้งจก จะดูจิ้งจกเหรอทีเนี้ย ลักกี้ ลักกี้แอบดูจิ้งจกเหรอทีนี้ลูก หึ จิ้งจกข้างบ้านเหรอลูก ลักกี้ ลักกี้แอบดูจิ้งจกข้างบ้านเหรอคะ วันนี้แท้ลักกี้มาทักทายสั้นๆนะคะทุกคน ใช่ไหมคะลักกี้ ทักทายสั้นๆค่ะ ก่อนนอน ก่อนไปงีบหลับอีกแล้วนะคะทุกคน สำหรับลักกี้ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ใช่ไหมคะลูกลักกี้ ลักกี้ แบบดูน้อง แบบดูลักกี้อยู่หลังบ้านเหรอลูก ฮะ หนูเล่นฟุตบอลเสร็จแล้วเหรอลูก จมูกเปื้อนหมดแล้ว แซนดี้ก็น้ำลายไหลหมดแล้วลูก อยู่นี่แหละ เดี๋ยวมามีไปหาน้องก่อนนะ นี่แหละนะคะ ไม่ต้องเข้ามานะ อ่ะ พอมามีจะไปหาหนู หนูเดินมานี่แล้วเหรอลูกลักกี้ พอมามีจะมาสำรวจบ้านใหญ่เลยค่ะ น้องลักกี้จมูกฟึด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 บ่ลูก หืม จมูกฟึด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  สำรวจดมดูอะไรคะลูก หืม พื้นเปียก เมื่อคืนฝนตกนะคะทุกคน น้องลักกี้ก็เลยออกมาสำรวจค่ะ ใช่ไหมลูก เช่นดีทำไมจมูกไหลน้ำลายไหลจังเลยล่ะลูกฮะ ไอ้เจนดี เข้าบ้านแล้วลูกเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวมามีพาเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเข้าบ้านนะคะหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย ไปเดี๋ยวมามีพาน้องเข้าบ้านละ ไปเล่นบอลต่อไปลูกไป ไปเล่นฟุตบอลต่อ แซนดี้ก็ไปเฝ้าหน้าบ้านต่อนะคะลูก นะ พี่บอกพี่แซนดี้ จะกินหัวน้องอีกแล้วเนี่ย ใช่ไหมลูก เข้าบ้านแล้วลูกเราเข้าบ้าน 1 2 3โอ้ยทำอะไรลูก ไปลูกไป เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ มันไม่พูดหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> นะลูกนะ พี่ปรอกเราบอกว่าเหนื่อยแล้วนะคะทุกคนแต่ว่ายังเล่นฟุตบอลต่ออยู่เลย มามีปล่อยให้เขาเล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวมาหาน้องแซนดี้ลูกสาวสุดสวยใช่ไหมคะลูก แซนดี้แซนดี้ลาเพื่อนๆสิคะ ถ้างั้นคลิปนี้เอาไว้นี่ก่อนนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแซนดี้ก็จะเริ่มง่วงแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา My Ubon Family ด้วยนะคะทุกคน แซนดี้แซนดี้ดูลูกแซนดี้ แซนดี้ ขอตัวก่อนนะคะทุกคน มองวิวด้านนอกค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชม ฝากช่อง My Ubon Family ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ